สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อผมครับบ่าววีครับผม อยู่กับช่องบ่าววีฟรีสไตล์ครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันบรรยากาศ บังลมคือเก่าครับพี่น้อง บังลมบังแดด บังแดดลมปีนี้ลมมาสิพ้อสิบเทื่อครับพี่น้อง มาแต่ว่าลมบ่หนาวครับอุบลบ่ถึงว่าหนาว มันมีแต่ลมครับ มามื้อนี้ได้เนื้อน่องลายครับ กับเครื่องในรวม เอาแบบโฮมกันนะพี่น้อง เอาแบบโฮมกันแซ่บๆ มาสู่พี่สู่น้องกินนะ เป็นจั่งใดมื้อนี้กินข้าวเที่ยงนำกันเบิ่ง สิโยโย่ขึ้นอีกจักหน่อยกันครับพี่น้อง ย้านพี่น้องบ่เห็นนำ คักเนาะครับ เอาแบบคักๆจัดให้งามๆโลดนะครับ มาเบิ่ง ก่อนที่กินของดิบของดายแก้คาว หาแนวแก้คาวกันครับพี่น้อง โบกซาวโบกซาว ใส่โบกซาวซะก่อนจักหน่อย จวด มีข้าวเหนียวมานำเด้อครับ ฮองท้องครับพี่น้อง แซ่บๆ เอาตัวใดก่อน เอาตัวใดก่อนน่องลาย เอาน่องลายเนาะ เพราะว่าตัวนี้ มันเป็นไฮไลท์ของมันล่ะเด้ แจ่วเพี้ยแข่นๆคือเก่าพี่น้อง เอามาไว้สด ป๊าดใส่กับสามสิบกีบ เบิ่งนะครับ คำโปมๆใหญ่ๆ อื้อหือ ละมุนนะ โอ้ คำแรกก็จวดขนาดพี่น้อง เบิ่งเบิ่งสิเอาหยังมาสู่พี่สู่น้องกิน ตับหวานครับ ส่วนใส่กับคันไทนาครับ อื้อหือ คือคักแท้ครับมื้อนี้ อือหือ แมงวันก็หลายครับ เบิ่ง สามสิบกีบกับน่องลายครับ อือหือ อ่อนได้ใจนะครับมะเขือก็ได้ อันใดบ่สุภาพหรือว่าการแสดงออกไปมันบ่เหมาะสมกะ กราบประทานอภัยเด้อครับเด้อพี่น้อง อือหือ หนาๆครับ สามสิบกีบ พี่น้องเบิ่งแผ่นบักใหญ่หนึ่ง อือหือ บีแท้ครับมื้อนี้ได้เขาเจ้าให้ผ้าพกหนึ่ง อืมเข้ากันขนาดพี่น้อง เป็นหยังที่บอกว่าหวานจ่วยๆนะครับ อือหือ อืม อือหือ พระเอกของงานขมดีนะครับ อืม เบิ่งดิ เบิ่งลายมันครับอืม สามสิบกีบพี่น้องกับตับ อืมหืม ล่มกับพะโล้อยู่ครับช่วงนี้ แห้งแบบ ฝนเป็นตะตกครับแต่ลมเนี่ยมาขัดตอนนี้มันก็เลยเป็นแบบ ฝนบ่ตกครับแห้งแล้ง เหงื่อไหลนะครับพี่น้อง <coughs> ขออภัยนะครับเด้อ เบิ่ง อืมอืม อืมอืม ผ่าลาย บนผาขี้หายนะครับ ผ่าดีอันนี้ อืม โอ้แสบสะใจเลยพี่น้อง แจ่วกับเผ็ดมื้อนี้เลยบ่เอาลูกโดดมานำครับ เฮ็ดแจ่วมาเผ็ดคักล่ะ อืม อืม เบิ่งได้ครับ ลายของแท้ แซ่บนุ่มเนี่ยครับบ่เหนียวเนี่ยบางคนเบิ่ง ขาลายเป็นตะเหนียวบ่เหนียวครับ คักพี่น้องเบิ่ง อ๋อ อืมอืม อืม ถือว่าสุดยอดอีหลีครับพี่น้องมื้อนี้ <coughs> ได้ขาลายนะครับนะเอามาร่วมกับเครื่องในมีตับ มีสามสิบกีบแล้วก็มีคันเทน่าครับ เอามาจุ กับแจ่วเพีย ข้นๆครับพี่น้อง มื้อนี้ที่แรกว่าสิบ่กินเพราะว่าแต่ว่า ไปได้บีบีผกครับบีแถมาผกหนึ่ง ก็เลยเอามาฝากพี่ตอนน้องเอามาสู่กินเบิ่ง กินกับมะระขี้นก มีโหระพาเนี่ยนักหน้าอันหยาอันหยาพอดีแซ่บครับเผ็ด เฮ็ดแจ่วมาเผ็ดก็เลยบ่เอาลูกโดดมาแก้มนะมื้อนี้ สุดท้ายนี่ก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อเด้อ ฝากคลิปบาวี่ฝากช่องบาวี่ฟรีสไตล์ ฝากพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับบาวี่เอ็มเนสิได้มี กำลังใจดีๆเฮ็ดคลิปเพื่อพี่เพื่อน้อง ตลอดไปนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวสิหาแนวแซ่บๆแบบอาหารอีสานบ้านเฮามาสู่พี่สู่น้อง คือเก่านะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ